อ่า วันนี้เรา จะปั่นกัน ชิวๆ ประมาณ
เราต้องไปเอารถจักรยานอีกคันนึง
ยี่สิบ โล ตอนแรกตั้งไว้ ห้าสิบ โล ตอนนี้เหลือ ยี่สิบ และอาจจะเหลือแค่ ห้า โล
เนี่ย ว่าลุงคนนี้เหมือนใคร เออ แม่ง feeling แม่งเหมือนเจอ
คิดเหมือนกันเลย
เฮ้ย แมวดำน่ารักเสียรถ
เฮ้ยน่ารัก
เห็นผมขาวๆเงี้ยแม่งนึกถึงเลยว่ะ
ใช่ นึกถึงพี่สมมาตรเลยอ่ะเหมือนผมเมื่อกี้ขี่ตามมาแบบ
พี่สมมาตรใช่ไหม
เมื่อกี้พูดกับเออ
feeling ได้อ่ะ
ชวนลุงไปอยู่เมืองไทยสิ
เออเดี๋ยวจะให้ลุงเป็นประธาน
ใช่
ต่อจากพี่วี
ประธานฝั่งประธานฝั่ง
ไปเอาน้ำบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาเอง
ขอก็มีตัวเองในกล้องหน่อย Record โอ้ นี่
แฟนผมไปเลยครับ
บ้าน งานก่อสร้าง โอ้โหไงอาทิตย์ ตอนนี้ มีแต่เขาไม่มีเรา ต้องโทษตาแจ็คครับตาแจ็คบอกว่าทางเรียบหมดเลยพี่
แล้วเรารักกัน
เออแต่ทาง
เราอย่าเกลียดเขา
ทางมันเรียบจริงๆครับ แต่แม่งเป็นเขาล้วนๆ โหสวยจริงๆน้ำใส
หันข้าง เอารถหันข้าง เอารถอีกด้านหนึ่งครับ
ลอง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 
แซงเลยครับ
ลองลองลอง
ผมรอเก็บหนุ่มเสื้อชมพู
อย่ามาอย่ามา
คือตอนนี้เวลาหันหัวดูอะไรนี่ต้อง slow motion นะ หันเร็วไม่ได้เดี๋ยวภาพสั่น แล้วโอ้โห นี่ไง
ใช่ใช่
เป็นไงครับ
กาแฟหน่อยครับคุณบอย
กาแฟอร่อยใช่ไหมครับ
ก็ธรรมดา
แต่วิวสวยไม่ได้มา
<laughs> เอาเอาจริงใจหน่อยเอาจริงใจ
แต่วิวแต่วิวมันน่ารักนะวิวมันน่ารักดี
ใช่ครับใช่ครับ
มีหมา
ไงครับ
เออมุมนี้มุมนี้สวยพอดีเลยมุมนี้สวยพอดีเลย
ตัวเบอเริ่มเลยด้วย
วิวสวยมาก
นั่งนั่งไปเรื่อยๆค่ะนั่งไปเรื่อย
เมื่อกี้นี้ถ่ายวิดีโอให้สวย
ตอนนี้เราใกล้จะถึงที่หมายแล้ว ใกล้จะถึงจุดสุดยอดยังครับ จริงอ่ะ ขอปิดหน้าครับ อายครับ เออ เออ
เหรอเออ
ก็
เออดูไป
เป็นไงครับ
เออ
เอาอ่ะ
กลับดีกว่าครับ
พี่ที่เอาแพรพี่ที่เอาพี่บอส
何ですか
あ、あの、赤松と言います。
โอเคอ่า may I know your uh, your uh, sorry 何歳ですか
ななじゅっさいです。
นานาจิไซแสดงว่าอายุ เจ็ดสิบ ปีครับผม
いや、seventy years.
seventy years old.
いや、
โอเค
あといっか げつ
Very
Very fit.
で。
strong.
Very strong.
Very fit.
And
Very soon.
very strong and handsome handsome handsome.
อืม Handsome. อ
ฉีดใหืญ่เลย
ม
คุณลุงเป็นหนึ่งใน member ของญี่ปุ่น
อืม
member ของนะมอเตอร์ญี่ปุ่นแล้วก็กลับหลังจากที่งานจบหนึ่งวัน แล้วก็มาเป็นเอ่อเป็นเป็นแขกหรือจะมาเป็นผู้นำทีมเราสำหรับการจะขึ้นไปชมยอดภูเขาของ เมืองอิเซะ ครับผม
ไหวไหมครับ
ผมไหวครับเพราะว่าผม
คิดว่าไหวไหมครับ
แบกภาระของยี่ห้อลาฟาไว้
โอโอเคครับ
โอเคครับผม
ครับผม
รถหลังมาแล้ว
ระวังไดโนเสาร์นะครับ ไม่เหนื่อยเลย ไหนท่าน เราอยู่ตรงนี้
เนี่ย
แล้วเราจะไปตรงไหน
โอ้โห
โอ้โห
ไม่รู้เหมือนกัน
นึกไม่ออกเลย
ไม่รู้
โอ้โห
แดง
ไปดูวิวก่อนครับ ปั๊มน้ำมันนะครับ ดูดูราคาน้ำมัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเยน คิดง่ายๆเอาหารสาม ตกน้ำมันลิตรละสี่สิบ
อืม
แต่ค่าครองชีพเขาเงินเดือนเขาต่ำห้าหมื่นบาท ก็เยอะเยอะกว่า
เท่ากับก็เลยถูกไงพี่
เยอะกว่าบ้านเราห้าเท่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเอาน้ำมัน ลิตรละสี่สิบหารห้าเหลือ ห้าแปดสี่สิบเท่ากับเขา
ไม่
ใช้ประมาณแปดบาท
ใช่แปดบาทพี่
สรุปแล้วค่าครองชีพเขาถูกกว่าเรา นี่บุรุษหนุ่มในชุดลาฟาสีชมพูนะครับ เขาแบกรับภาระ หนักอึ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้ออย่างเดียวนะทั้งตัว
ทั้งตัวลาฟ้านะครับ ถ้าขึ้นไม่ถึงยอด
เสียชื่อ
เขาจะไม่ยอมหยุด
รอรอตรงนี้แล้วนะ
โอ้ โคก
อย่างมีคุณค่า
ไฮวันเดอโคก <laughs> โอ้ยขึ้นอีกแล้ว <laughs> แล้วขากลับมันจะไปไงเนี่ย
ทางมั้ง
ทางนี้แหละ
เอาเหรอ
เออ
ยังไม่ดีใช่ป่ะ
เทพบุตรลาฟ้าของเรา
ไม่ยอม
ไม่ยอม ถ้าผมยอมจะน่าเกลียดไหม
ได้แต่ชื่อร้านใหม่ ถึงเหมือนกันแต่ใครอยากจะไปไง
โอ้โห นี่ดอกไม้นี่เข้ากับเสื้อเลย
อ่า
แม่ เทพบุตรลาฟ้าของเรา
แบกแบกชื่อเสื้อผ้ามาเยอะ ใช่ รู้แล้วไงว่ามันความยากเป็นยังไง นี่พี่บอลว่าจะถ่ายสามคัน ค่าค่าเหล้าเมื่อวาน
โอเคไปละเออ
เน่
อิ่มแล้ว
เน่
เยอะ
group photo หน่อยไหมฮะ group photo หน่อยฮะ
ดีครับ
ดีค่ะ group photo ค่ะ
ไหนอะ หนีไปแล้วอะ
นี่ทิ้งระยะพองาม <laughs> เวลาปั่นขึ้นเวลาเห็นปลายเนิน โอ้ มันเห็นเหมือนเห็นสวรรค์ อีกนิดเดียวเราก็จะถึงแล้ว แล้วพอลงไปสุด <laughs> ตกนรก แล้วก็ไต่ขึ้นมาใหม่เพื่อให้ถึงสวรรค์ โอ้ยอิจฉามอไซค์จริงๆ ตอนนี้เราก็จะมาเก็บเกี่ยวผลกำไร
เออ
จากขามาที่เรา
ใช่ครับ
เหนื่อยไต่ขึ้นมานะครับ
แล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้กรรมที่ขามาที่สบายอยู่
ใช่ครับรู้สึกจะมีอยู่สองสามเนินนะครับแม่งน่ากลัวมาก
อีกสี่ลูก เหลือสามเลยเหรอ
มีสี่ลูกใหญ่
ไอ้ที่แบบ
เออ
<laughs> อย่างเงี้ยครับ
ลูกเคี้ยอะไรน้อย
อันนั้นน่ากลัวมากเลย แต่เนินตะกี้สนุกครับมัน
เออมา
มันจริงมันจริง
ผมขายหมดเลยทุกคน
โอ้ตะกี้ซัดมาเต็มที่แม่งจะอ้วก <laughs> ตอนปีนเนิน
อ๋อ เราเราจะแวะพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่าง แล้วเราถ่ายรอรอ
เช็คเวลาเช็คเวลาดูก่อนนะ
รอคนแล้ว จะไปสต็อปแล้ว เดี๋ยวเราไม่ทัน
King of the Mountain มีอะไรจะพูดไหมครับวันนี้
ครับ
โอ้โห เกียร์ดุมเจ็ด speed มาด้วยใจกับแรง
ไปเรื่อยๆครับรถเหล็กครับรถเหล็ก
<sighs> สุดยอดครับ ลง
ต้องอยู่อยู่ครึ่งทาง
เอาเหรอ
เพราะว่ากลัวกลัวเบอร์เดิมที่เนี่ย ตามหลังไม่ทายเนี่ย
ผมลงห้าน่าจะเกิน ห้าสิบ
ห้าสิบเลยเหรอ
ห้าสิบหกสิบ
ผมไม่กล้าไงเมื่อกี้เห็น มันต่อต่อกันเยอะไง เลยเลยจอด
โอ้
ห้าสิบกว่าเลย
ห้าสอง
ที่ลงห้าสอง
ห้า โหโคตรมันเลยอ่ะเดี๋ยวดูคลิปแล้วกัน